ช่วงเบาหวิว unboxing
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับปิวกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ปิวจะมาแกะกล่อง unboxing เจ้าตัว Redmi Pad 2 ที่ปิวได้สอยมาเนาะก็เขาจะมีเคสแถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Redmi Pad 2 ปิวได้เป็น RAM 8 ROM 256 GB มาเนาะเป็นสี Mint Green หรือสี green หรือสีเขียวนั่นเองนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ปิวซื้อมาราคาอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเป็น LTE ราคาจะถูกลงกว่านี้ แล้วก็ตัวแรมจะน้อยกว่านี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ปิวจะมาแกะกล่องกัน แล้วก็ออเดอร์นี้ที่ปิวได้มาจะมีเคส ของทาง Redmi แถมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นเคส ของทาง Redmi โดยเฉพาะเลย อันนี้เขาแถมมาให้ด้วยเนาะ แต่ละออเดอร์อาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะได้ปากกาแถมมา หรืออาจจะได้เป็นเคสคีย์บอร์ด หรือเคสแบบธรรมดาที่ปิวได้มานี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับว่าภายในตัวกล่องเคสจะมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ก็เป็นการแกะกล่องแล้วก็เป็นการ unboxing ไปในตัวเลยนะครับ ก็ภายในกล่องเปิดออกมาแทนสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็ภายในกล่องของเจ้าตัว Redmi Pad 2 เป็นเคสเนาะเขาก็ภายในกล่องก็จะมีตัวเคสแถมมาให้ด้วย ซึ่งเคสตัวนี้ก็ตรงรุ่นเลยนะครับเขาก็แถมมาให้กล่องก็จะมีคู่มือก็ไม่ได้อ่านกันหรอก ส่วนในเคสก็จะเป็นเคสแข็งเนาะก็มีฝาปิดสามารถตั้งได้เนาะเคสตรงรุ่นเลยไม่ต้องไปซื้อหาอะไรกันเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเจ้าตัว Redmi Pad 2 กันเลยดีกว่าว่าหน้าตาของ Redmi Pad 2 จะเป็นอย่างไร ซึ่งปิวเห็นมาหลายคนละที่แกะรีวิวไป แล้วก็อันนี้เป็นฟิล์มที่ปิว ตัวเก่ามีอยู่แล้ว อันนี้เขาจะเป็นของ Redmi Red หรือ Xiaomi Pad 6 Pad 5 Pad 6 นี่แหละ ปิวจำไม่ได้ละ ก็ปิวว่าจะลองมาแปะกัน แต่ปิวลองแปะแกะแปะแล้วนะ พอดีเลยนะ ก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลย ก็ปิวมีอยู่แล้วอันนึง ฟิล์มตัวนี้ดีมากเลยนะสำหรับใครที่ต้องการติดเนาะแบบลายนิ้วมือแบบไม่มีเลย เราจะมาแกะกล่องกันเลยนะคะดีกว่า อันนี้คือแกะ ให้ดูเลยนะว่าอยู่ในซีลนะ ซึ่งเพิ่งมาส่งเลยแล้วก็เลยแกะให้ดูเนาะเป็นตัวอย่างสำหรับใครที่ต้องการแท็บเล็ตหรือว่าต้องการเอาไปใช้ดูหนังดูซีรีส์เนี่ยคือติ่มแจ่มมากเลยรุ่นนี้มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเนาะ รุ่นนี้อาจจะแกะยากนิดนึงเพราะว่าเขามี เป็นแบบสูญญากาศอาจจะโดดนิดนึงแล้วก็ค่อยๆแกะแล้วกันเปิดออกมาก็จะเจอกับตัวเครื่องแล้วก็จะมีหน้าซองก็จะเป็นสเปคบอกเนาะว่าสี่จุดเด่นที่เขาให้เรามานั้นมีอะไรบ้างนะครับก็เจ้าตัวนี้จะหน้าจออยู่ที่ 11 นิ้ว หน้าจอเป็นแบบ 2.5K นะครับแล้วก็แบตเตอรี่อึดเลยเนาะ เดี๋ยวจะมาแกะ ออกจากซอง เขาเรียกว่าซองอะไรซองผ้าถุงอะไรเงี้ยเดินประมาณนั้นแหละ สีนี้คือสวยมากสำหรับใครที่ต้องการเนาะปิวแนะนำเลย ภายในด้านหลังเครื่องกล้องก็คือสวย แล้วก็ดีไซน์คือสวยมากรุ่นนี้ มันรุ่นนี้ต่อจาก Redmi Pad ธรรมดานี่แหละเขาก็เลยมาเป็น Pad 2 มันก็จะมีคู่มือการใช้งาน แล้วก็บัตรลมบัตรรับประกัน แล้วก็จะมีเข็มจิ้มถาดซิม แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ แล้วก็สาย micro USB Type C แล้วก็เป็นแบบ USB ธรรมดาเนาะเอาไว้เสียบกับชาร์จโทรศัพท์เนาะเขาแถมมาให้ในกล่องเลย แล้วก็จะมี เข็มจิ้มถาด มันเขาไม่ได้รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ซิมได้ จะเป็นแบบแยก micro SD card เราสามารถใส่เพิ่มได้เนาะใครที่อยากจะต้องการความจำแบบเยอะๆ ก็สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้ เพื่อให้ใช้ได้ใช้งานยาวๆเนาะเดี๋ยวจะมาลองเปิดเครื่องกันดีกว่าว่า ตัวเครื่องนั้นจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนและสวยขนาดไหน พอเปิดขึ้นมาแล้วก็จะมีตัวโลโก้ขึ้น Xiaomi คือสีสวยมากแล้วก็หน้าจอคือแจ่มมาก คือแบบทึบมากเลยเนาะ ใครที่ต้องการมันมีหลายสีนะ แต่ปิวเลือกสีนี้เพราะว่าสีนี้สีเขียวมันสวย เอาเป็นว่านะครับ ใครที่ต้องการแท็บเล็ตรุ่นนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ตามร้านตู้โทรศัพท์มือถือ หรือออนไลน์เนาะอันนี้คือปิวเอาฟิล์มมาเทียบเนาะคือติดกันได้พอดีเลย แต่อาจจะมีเหลือขอบไว้นิดนึง แต่ว่าเราไม่ได้ touch screen อะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ข้อปิวขอฝากไว้สำหรับใครที่ต้องการมือถือแท็บเล็ตรุ่นนี้ ก็สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้ตามออนไลน์หรือร้านตามตู้โทรศัพท์มือถือนะครับปิวขอทองต่อคอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า